ถึงที่ไม่แต่ลืมที่มา
โอ้โหคมว่ะ ซื้อได้
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะพี่ซาร่ากับคุณเป้าก็มาอยู่โครงการที่เท่าไหร่คะ
โครงการที่14ครับพี่ซาร่า
14 แล้ว
ใช่ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้อยู่ที่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญครับจังหวัดกาญจนบุรี
จังหวัดกาญจนบุรี เหมือนเดิมที่แปลงนี้มีทั้งหมดกี่ล็อกคะ
ครับ มีทั้งหมด8ล็อกครับพี่
8ล็อกนะคะ
ใช่ครับ
ต้อนรับ8ครอบครัว
ครับ8ครอบครัว
มีเนื้อที่เท่าไหร่บ้างคะ
มีเนื้อที่เริ่มต้นตั้งแต่ล็อกละ1ไร่ครับ
1ไร่ขึ้นไป
ใช่ครับ ไร่ละ275,000ครับ
ขั้นต่ำก็คือ
ใช่ครับ
275,000 นะคะ
ใช่พี่
เดี๋ยวเรามาแนะนำโครงการตั้งแต่แปลงแรกกันเลยไหม
ครับ
แปลงนี้มาง่ายนะคะก็ขับตาม GPS ได้เลยถ้าเกิดไม่รู้นะคะ
มาไงพี่
GPS อยู่ใต้คลิปนะคะ